โดพี่มิโด
พี่มิโดเมอร์ยืนจน
เอาดิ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 
หรือพี่ดา
กระโดดเอาดิกระโดดเอาดิกระโดดฟังพี่พี่พูดในวอลอยู่กระโดดฟังพี่ กระโดดกระโดดตีหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเยอะมากหน้าบ้านเยอะมากเคลียร์ยังหน้าบ้านเคลียร์ยัง เดี๋ยวชื่อมันจะมาเดี๋ยวชื่อมันจะมารอรับเลยเพื่อน reset หน่อย reset หน่อย
มันน้อยจังวะมันล้มแหลมจังวะ กระหนกอะ
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
เฮ้ยสี่แยกสี่แยกสี่แยก
มาแล้วสีดำมาแล้วเพื่อนสีดำมาแล้วเพื่อนกระโดดฟังพี่
รวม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 
รวมนั่งเรียนหน่อยรวมรวมสลาจีนสลาจีนสลาจีนสี่แยกสี่แยกเพื่อน เอาหน่อยเอาหน่อยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยอ้าว
เพื่อนโดนเพื่อนโดนแล้วเพื่อนเพื่อนโดนแล้วเพื่อน
ไม้เพื่อนแน่นอน100%
ไอ้เชี่ยโง่มากนะครับมึงทำเชี่ยอะไรได้บ้างวะไอ้เชี่ยสู้ไม่ไหวเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์
มาแค่นี้อย่ามานะครับมึงไม้มึงทำเชี่ยอะไรบ้างอ่ะเพอร์ซิอุสหรอไอ้สัตว์ดูหนังมากเกินไปป้าไอ้เหี้ย
ปีจัด
ตาเชี่ย เอ้ยรถบัสรถบัสนั่นรถบัสเพื่อนรวมหน่อยเพื่อนรวมหน่อยรวมหน่อย
รวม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 
แปลรถบัสแปลรถบัสแปลรถบัสแปลรถ
รวมหน่อยรวมหน่อยรวมหน่อย reset หน่อยรวมฝั่งเดียวรวมฝั่งเดียวรวมฝั่งเดียวฟัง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 เสียงเดียวฟังเสียงเดียว
อย่าเข้าไปคนเดียว
พี่เป็นประธานครับน้อง
ให้มันวิ่งมาให้มันวิ่งมา
คนเดียวเองคนเดียวเองคนเดียวเองมันตายแล้วมันตายแล้วฟัง
เจสั่งดันดิเห็นข้างหน้าปะ
เฮ้ยมึงดันดีกระโหนกกระโหนกมึงฟังกูกระโหนกมึงฟังกูมึงดันมึงดันเข้าไปมึงขึ้นไปข้างหน้ากระโหนกฟังกูกระโหนกฟังกูกระโหนกฟังกูดันเข้าไปดิกระโดดดันขึ้นไปกระโดดดันขึ้นไป กระโดดดันฟันวี่
ไอเจมึงไม่ได้บัฟมันตอนนี้มึงบัฟกูด้วย
ก็ลุกขึ้นเด็ก็ลุกขึ้นเด็
เฮีย skill เฮียเลยเนี่ยไอ้สัตว์
กระโดดดันขึ้นไปกระโดดดันขึ้นไปกระโดดดันขึ้นไป
โอ้โหลง section อีกแล้วเฮียแบบไม่โหลด
เฮียอะไรสัสพี่ต้องเปิดเอ็ก
กระโดดดันขึ้นไปดิมันสู้ไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหว
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
มันไม่ไหวแล้วเพื่อน มันไม่ไหวมันไม่ไหวดันขึ้นมาดันขึ้นมากระโดดดันขึ้นมากระโดดดันขึ้นมา
ดาวพี่มาไว้ไหน
เอาเพื่อนลงเล่นหมดแล้วพี่
ทำไมเราไม่เผา
ไปนู่นแล้วไม่มีตังพาวให้พี่น้องเอ้ยไป
กระโหนกกระโหนกมึงดันขึ้นไปดิคนเดียวเองมึงทิ้งมันไปเลยมึงดันไปข้างหน้าดิมึงดันไปเชือกข้างหน้าดิดันไปเชือกข้างหน้าดิเพื่อนไปข้างหน้าดิ
โอ้ยโอ้ยเฮีย
หลังคาหลังคา
ตัวเดียวมึงทิ้งไปเลยตัวเดียวมึงทิ้งไปเลยมึงเอาเยอะๆดิเนี่ยมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วเนี่ยมึงดันเข้ามาดิ เฮีย เฮียเดียดูดิมันไม่ไหวกับพวกเราสักตัวไอ้เฮีย
ดันไปเฮียดันไปดันไป
มึงดันขึ้นมามึงดันฟังกูมึงดันขึ้นมาอีกมึงดันขึ้นมาอีก
ดันให้สุดดันให้สุด
ตัวเศษของมันเนี่ย
ปืนมันรถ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 
อย่าให้มันได้เล่นอย่าให้มันมีพื้นที่ได้เล่นมึงฟังกู
พี่เอ้ยหลังเข้าพี่เอ้ยด้วย
คนเดียวคนเดียวมึงฟังปล่อยไม้เล่นปล่อยไม้เล่นมึงฟังมึงฟังกูมึงฟังกูมีดออกมีดอ ไอเจไม่โคตรบอสอะไอ้เหี้ยพูดที่อะไรไม่ฟังหมดเลย
ด้ารอตรงนี้แป๊บนึงพี่ไป
ยังไงให้มันลื่นกว่าเนี้ยถ้าคนเยอะๆอ่ะ
พอดันมาดันกลับมากลับมาแล้วเพื่อนกลับมาพอแล้วกลับมาพอแล้ว
มีไหมอ่ะ ต้องเปิด
กลับมากลับมากลับมา
พี่ต้องเปิด X10 อ่ะแมปมันไม่โหลดใช่ไหม
ไม่ใช่แบบมันกระตุก
สาราจีน
ไม่ได้อ่ะ
สาราจีนสาราจีนเพื่อนดันมาดันกลับมาดันกลับมาเพื่อน คนเดียวคนเดียวใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงแทงกันเองอยู่มึงใจเย็นดิค่อยๆเล่นเพื่อน เนี่ยคนเดียวเนี่ยมึงใจเย็นๆไม้ออกไม้ออกดีไม้มึงออกดีไม้มึงออกดิ เนี่ยมึงให้มีดเล่นอ่ะให้มีดเบิร์ดอ่ะมึงฟังกูเนี่ยมันตายแล้วเนี่ย
ทำอะไรกัน
มันไม่ไหวมันไม่ไหว
ได้อยู่ตรงไหนพี่มาละ
ที่เดิม
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
นี่ไงโง่ไม่ได้คิว
เนี่ยมันไม่ไหวแล้วค่อยๆเก็บตัวหลุดไปเพื่อนฟังกู
มีคนในตรงนี้เจ๊
ตัวไหนตัวไหน
เอาผ่านนั้นรถใครวะ
เนี่ยมันชุบหน้าแลนเนี่ยเดี๋ยวทีมให้เดี๋ยวทีมให้
เพื่อนไปเด้งศพมัน
ยืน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 มึงฟังกูยืนให้กูเพื่อนอย่าแย่งอย่าแย่งกันเพื่อน เพื่อนมึงฟังกูไม้ออกไม้ออกไม้ออกมันชุบกันอยู่เพื่อน ฟังกูฟังกูอย่าแย่งกันเพื่อน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นฟังกู
ไอ้เจเจข้างล่างเจเจเจลงมาอีกข้างล่าง ไอ้เพื่อนพวกเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราข้างล่างหน่อย
ไหนพี่ไหนตรงไหน
ล่างสุดเลยเนี่ย
ไอพี่ลงมาละ เฮ้ยมึงเก็บตัวหลุดไปเพื่อนฟังกูฟังกูเก็บตัวหลุดไปมันเหลือไม่กี่ตัวแล้ว เอามันดิเอามันดิ ไล่สุดเอาให้สุดอยู่แล้วเอาสุดอยู่แล้วเพื่อน
ลงมาล่างหน่อยลงมาล่างหน่อยลงมาล่างหน่อย เพื่อนหนีเลยเหรอ
ไอ้ละไอ้เหี้ย
อย่าปล่อยแม่งโดนน้ำไปไม่ต้องตามมันไม่ต้องตามมันฟังพี่ฟังพี่น้องฟังพี่
เฮ้ยแก๊งเราโดนลงเหินโอเวอร์อีกแล้วไอ้เหี้ย
รีหมดแล้วพี่
ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนลงเหินโอเวอร์
รีหมดแล้วนะพี่ section มันเกินครับพี่ตัวไม่ละล่องหนนะพี่ section มันเกินนะพี่
เหินโอเวอร์ไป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 
ตายแล้วพี่เรียบร้อยแล้วตายไปแล้ว
ไม้ออกหน่อยไม้ออกหน่อยไม้ออกเลยไม้ออกเลยไม้ออกเลยแทงไปเลยแทงไปเลยให้บูทกูบูทกู เนี่ยยัดเลยเพื่อนยัดเลยยัดเลยยัดเลย มันจะตายแล้วเนี่ยมันไม่ไหวแล้วมันจะตายแล้วเนี่ยมันตายแล้วดันขึ้นไปกลับไปรวมเพื่อนเพื่อน
แค่แม่งมันเดียววะ
เหี้ยรถโคตรเท่เลย
มีคนติดใจ airdrop ตี 2ไม่ทันแล้วนะตอนนี้
ดูประธานดูประธานดูประธานมันยืนอยู่เอาผ่านเห็นไหม
เนี่ยป้าเพื่อนมันไม่ไหวกับเราแล้วเนี่ยค่อยๆเล่นดิเพื่อนถูกปะล่ะเลิฟ
เออประธานเราคือใครวะ
เฮ้ยมึงเห็นป่ะไอ้ตรงข้างล่างข้างล่างข้างล่างเนี่ยน้ำตาเนี่ยไม่ใช่ลายน้ำตานี่
เนี่ยเลนม่วงเห็นพี่เห็น
ลงมาเอาหน่อยลงมาเอาหน่อย
ใจเย็นไปพี่ยิงไป
เกณฑ์คนเข้าวอให้หมดเลยมาพร้อมๆกัน
มีตรงที่อย่ามาแหย่มเก่าคนนึงนะ ที่อย่ามาแหย่มเก่าคนนึง
ค่อยๆเล่นเพื่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น โอ้แม่งแทงเข้าเนื้อไอ้เหี้ยเจ็บจัด เหมือนเจอไอ้อันนี้เลยอ่ะไอ้มาเชแดงอ่ะตอนเนี้ยมันซ้อมเจอมาเชแดงเลยอ่ะ ยัดเลยเพื่อนยัดเลยมันจะตายแล้วยัดเลย เดี๋ยว เคลียร์โรงเรียนแถวโรงเรียนให้หมดก่อนเพื่อน
นะครับมึง
เอ้ย เพื่อน
โง่อีกแล้วนะครับมึง
พี่ไปบูเพื่อน
ไอจูดี้ใช้ได้ด้วยวะ
ไปบูพี่ไปบู ฮัลโหลตัวนี้ไม้ออกหน่อยครับตัวนี้ไม้ออกหน่อยค่อยๆเบิร์ดไปมันทำอะไรไม่ได้แล้วพวกเนี้ยมันไม่ไหวแล้วเนี่ยมันไม่ไหวแล้วใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นเพื่อนค่อยๆเล่นเพื่อนให้มันขึ้นมามันทำอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้โห กูโดนเพื่อนแทงตาย
เบอร์เขาเห็นนะว่าใครอ่ะพี่ลีโอแทง
พี่เลียวเหรอ
พี่กดตะกี้ไหวอ่ะ
พี่ทำทำไมอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เปิดกาชาได้ด้วยกูยืนเปิดกาชาแหละ
เฮ้ยเอาผาดนั่งสี่หนี
มันไม่ไหวแล้วนะครับมึง
ไปด้วยไปด้วยพี่ไปด้วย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 เอาผาดเอาผาดเอาผาด
เต็มยังวะเอาอะไรอีกวะ
ได้มา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยไปเอาผ่าน
มาขโมยรถได้เหรอมาขโมยรถได้ไหม
ขโมยได้พี่แต่ระวังมันพาวแล้วเราอยู่
รีบไปก่อนเราต้องรีบใช้ก่อน
ไม่ได้เก่งโอ้โทษโทษโทษ
อยู่ไหนครับ
โทษโทษโทษไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
เราอยู่ไหนเพื่อน
ไม่ได้เก่ง
ได้ไปตีโรงเรียนไหนเพื่อน